พี่น้องคะมื้อนี้มื้อสันวันดีเนาะค่ะ จะมาไหว้รถเกี่ยว รถไถ แล้วก็สลีรถเนาะค่ะ นี่ค่ะ เครื่องไหว้ก็จะมีเนาะค่ะ มะพร้าว สับปะรด กล้วย ส้ม ทับทิม แก้วมังกร แอปเปิ้ล สาลี่ น้ำเปล่า น้ำแดง แล้วก็เครื่องดื่ม มีขันห้าเนาะค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็จะมีข้าวนำเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็จุดธูปก่อนเนาะค่ะ ค่ะ จุดธูปก่อน ทีนี้เราก็ท่องนะโมสามจบเนาะค่ะ หม่องใดล่ะพ่อคือบ่เห็น เอาเปิดให้แหน่ เอาไว้ วางไว้หั่นล่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วัตถุทานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินนัง วัตถุทานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ตติยัม ตติยัม สุทินนัง อาสวะโหตุ นะคะ สาธุ ลูกหลานลงเกี่ยวปีนี้ขอให้เดินทางราบรื่น มีโชค มีชัย
หมาน
ให้หมานๆ ให้งานเข้าหลายๆ เนาะค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่าง ให้มีงานตลอดเนาะค่ะ ให้โชคหมาน ให้เกี่ยวราบรื่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ให้มีโชค มีชัยเนาะค่ะ
โอเค ก็รออีกสักครู่
สาธุ เฮาก็ปักอันนี้ไว้หน่อยก่อนเนาะค่ะ โชคๆ หมานๆ ปีนี้ แคล้วคลาดปลอดภัย เฮงๆ ปังๆ เนาะค่ะ สาธุ ก็รออีกสักครู่เนาะค่ะ ได้เวลาจะมาลาเพิ่นแล้วเนาะค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังลา ธัมมังลา สังฆังลา ขอลาสิ่งของเหล่านี้เพื่อเป็นทานต่อไป